It's the love shot. It's the love shot. It's the love shot.
สวัสดีค่ะ วันนี้กันมีกรอบแว่นเข้าใหม่ ไอเทมสุดฮิตแนว oversize สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาแบบแว่นสวยๆเก๋ๆ ตอนนี้เรามีมาให้ชมกันค่ะ
วันนี้กรอบเข้าใหม่ที่ร้านมีด้วยกัน 3 ตัวนะคะ ตัวนี้จะเป็นกรอบแว่นแบรนด์ Spirit ค่ะ มาในแนววินเทจ ทรงเหลี่ยม oversize สีทองนะคะ ตัวนี้ตัดขอบด้วยดำน้ำตาลค่ะ ใส่แล้วดูคลาสสิกมาก ออกจะดูเปรี้ยวๆนิดๆ แต่ก็กำลังน่ารักนะคะ ส่วนตัวนี้มาในเทรนดำล้วนค่ะ ดูเรียบๆ ใส่ได้ทุกเพศทุกวัย ไปได้ทุกงานนะคะ คุณผู้ชายก็ใส่ได้นะคะตัวนี้ ส่วนตัวสุดท้ายนี้ค่ะ อันนี้หวานมาก ใส่แล้วหน้าใสเลย สว่าง สีทองพิงโกค่ะตัวนี้ งานสวย ใส่แล้วดูแพง สีนี้ขายดีนะคะ กำลังเป็นที่นิยมมากเลยค่ะ นอกจาก 3 ตัวนี้แล้ว ที่ร้านเรายังมีแบบสวยๆอีกมากมาย ถ้าเพื่อนๆสนใจยังไงก็แวะมาชมกันที่ร้านนะคะ
เป็นไงกันบ้างคะ ว้าวกันใช่ไหมล่ะ ถ้าท่านใดสนใจ แวะมาลองใส่กันดูได้นะ หมอแว่นตาเปิดทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม สามารถติดต่อตามข้อมูลด้านล่างนี้ได้นะคะ ช่วงนี้ก็ใส่แมสพกแอลกอฮอล์เจลไปในทุกที่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ